ครับเดี๋ยวรายงานเป็นระบบอยู่แล้ว ทางทีมท่านนรินทร์ดูกันอยู่
อีกรอบเลยครับ
มันยังตรวจอยู่เรื่อยๆครับเอาดิ <laughs> แต่ของเรานี่เรามีเบอร์มันเลข7ตัวอาจจะช้าหน่อย
มีร้ายอยู่ตัวอยากให้จับ
ฮะ ครับข้อหาอะไรครับทานเยอะไปหรือเปล่า หรือทานน้อยไป
ทานน้อยป่ะลูก
ทานน้อยไปป่ะลูก
บอกคุณลุงที่ลูก
ทานน้อยไปหรือเปล่า
พูดสิลูกพูดสิครับ กินอย่างเดียวไปมองกลัวสิ
กินอย่างเดียวน่าจะทานเยอะนะสงสัย
กินกี่ แค่อาชีพเลยค่ะ
พอข้ามปุ๊บมาข้ามเสานี้ไปปุ๊บเนี่ยเรียบร้อย
เสา
แดง ปุ๊บเนี่ยเป็นชนะ
อ๋อนั่นก็เลยมันมีชนะแล้ว
ชนะแล้วถ้าเรายืนบนฝั่งเขาเป็นของชนะครับ
อ๋อโอเค
ใช่ แบ่งกันอย่างนี้ครับ ไม่ครับเป็นของชนะครับ